การเดินจงกรมมีท่ายืนเดินนั่งนอนท่าที่มีอานิสงส์มากที่สุดครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าก็คือท่าเดินเดินจงกรมนี่จะได้กำลังขาด้วยออกกำลังไปด้วย ออกกำลังจิตไปด้วยจิตก็มีพลัง ทีนี้เราก็กำหนดให้เบาสบายโล่งโปร่งโพงมีปิติสุขร่มๆอยู่ภายใน ของเราเนี่ยเราก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปไม่ต้อง พิธีรีตองอะไรมากมายเอามือไว้ตรงไหนอะไรก็ได้ อย่าให้จิตความรู้สึกออกจากกาย นะให้เขาวิ่งอยู่บนหัวอยู่บนหน้าวิ่งไปวน ไปวนล้อกับจิตเล่นสนุก ให้อยู่ในกายเพื่อให้ ต่อมใต้สมองเนี่ยผลิตสารแห่งความสุขออกมาเพื่อมารักษากาย นะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรมันก็จะเบาบางหายได้ไกลจากโรงพยาบาลไกลจากสายระยงระยางอย่างที่อาจารย์นายบอก นะอย่าลืม ทีนี้ อาจารย์นายไปเห็นคนเดินอยู่ตามสวนสาธารณะนะ โอ้โห เขาคุยกันนี่จิตออกนะคุยกันเนี่ยนั่นนี่นั่นบางทีก็มีเรื่องที่มัน ในในในทางลบนะในทางลบจิตก็หม่นหมองหน้าก็หมองคล้ำ เลือดลมก็ไม่ดี ใกล้โรคเข้าไปทุกทีได้กำลังขาแต่กำลัง จิต ภายในนี่ไม่รักไม่ได้รักษาเลยไม่รักษาอะไรเลย เขาไม่รู้จริงๆนะ อย่าให้จิตออก จิตที่อยู่ในร่างกายของเราให้โล่งโปร่งโปร่งเบาสบายร่มๆมีปิติสุข ล้อเล่นกับจิตนี่ให้เขาวิ่งวนอยู่ในกายของเราเนี่ย ต้องทำแบบนี้ จะได้อานิสงส์อย่างมากมายขาก็แข็งแรงร่างกายก็แข็งแรง จิตก็แข็งแรงมีพลัง อย่าลืมต้องทำต้องแบบนี้ไปเดินสวนสาธารณะนี่คุยกันจกจานั่นนี่โอ้ แบบนั้นผิดนะ เราต้อง ให้อยู่ภายในกายของเรานี่ นะให้ขยายขึ้นมาหัวนี่นะวิ่งมาหัวมาหน้านี่ อารมณ์ความรู้สึกเบาสบายเขาจะลุม อยู่แล้วก็วิ่งลงมาตรงคอตรงหลังตรงอะไรให้วิ่งวนอยู่ในนี่นะอารมณ์ความรู้สึกที่เบาสบายโล่งโปร่งโพงร่มๆเนี่ยอย่าให้ออกจากกายเข้าใจไหม บางทีมาอยู่บนหัวเราเนี่ยเราก็ขยายความรู้สึกให้กว้างขวางออกไป ขยายความรู้สึกให้กว้างขวางออกไปก็ดึงเข้ามามันเป็นภาษาจิตนะ อย่าลืมต้องปฏิบัติแบบนี้ ในการเดินจงกรม ในการท่าอะไรก็แล้วแต่ต้องให้อยู่ในกายนะ ให้จิตอยู่ในกายอย่าให้ออกแส่สายไปข้างนอก เวลาไปเดินออกกำลังกายสวนสาธารณะเนี่ย อย่าคุยกัน ไม่ต้องคุยกันเราล้อเล่นกับจิตของเราอยู่ภายใน อาจารย์นายเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคุยกันนะจิตมันออก หน้ามันจะหม่นหมอง <laughs> จำไว้นะ เอาวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนอ่ะสาธุ